VIGO ร้อยสองครับ นี้มี เทอร์โบ สี่สี่ บี แอล ตัวถูก แล้วก็ชูอินเตอร์ ดัดทราย ประสิทธิ์เทอร์โบ หัวฉีด เก้าสี่เจ็ด แท้นะวงศักดิ์แล้วก็ ก็ remap ครับ มาดู คันนี้เป็นเกียร์เล็กอยู่ โอเคครับคร่าวๆ เดี๋ยวเกียร์แตก เช็คเรียบร้อยนะครับ วัดวงวัดโวลต์คันนี้แรงดันอยู่ ประมาณ สี่โวลต์ครับผม